เดี๋ยววันนี้คุยกันนะคะเจ็ดผักที่ปลอดภัยนะคะ ผู้ป่วยไตทุกท่านค่ะ สามารถที่จะทานได้เลยนะคะ โดยผักที่หมอจะพูดถึงวันนี้ค่ะ จะเป็นผักที่อยู่ในกลุ่มหมวดของโพแทสเซียมต่ำนะคะ ผู้ป่วยไตในทุกระยะนะคะ และผู้ป่วยไตทุกท่านค่ะ สามารถทานผักกลุ่มนี้ได้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งหมอเคยเล่าไปในวิดีโอก่อนนี้นะคะ ผู้ป่วยไตในระยะท้าย หรือว่าท่านใดมีโพแทสเซียมสูงค่ะ มีผักหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่ท่านควรจะหลีกเลี่ยงค่ะ ทีนี้ก็สงสัยเอ๊ะเราจะทานผักอะไรได้นะคะ วันนี้หมอก็เลยจะมาเล่าผักกลุ่มนี้ให้ฟังนะคะ ผักแรกเลยนะคะ ก็คือ ข้าวโพดอ่อนค่ะ อย่างที่สองนะคะ กะหล่ำปลีค่ะ อย่างที่สามนะคะ ถั่วลันเตาค่ะ และผักก็ยังอยู่ในกลุ่มหมวดสีซีดๆจางๆนะคะ ผักกาดขาวค่ะ ทานได้นะคะ พริกหยวกค่ะ แตงกวานะคะ และสุดท้ายก็คือถั่วฝักยาวค่ะ
สรุป เจ็ด ผักโพแทสเซียมต่ำ ข้าวโพดอ่อน กะหล่ำปลี ถั่วลันเตา ผักกาดขาว พริกหยวก แตงกวา แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ
ไม่เพียงแต่ผักเจ็ดอย่างที่หมอยกตัวอย่างมาเท่านี้นะคะ หมอมีเพิ่มนะคะ ก็คือผักที่อยู่ในกลุ่มโพแทสเซียมต่ำหรือว่าโพแทสเซียมปานกลางนะคะ เห็ดหูหนูค่ะ จะมีเห็ดหลายอย่างเลยนะคะ ที่โพแทสเซียมสูง แต่ว่าเห็ดหูหนูนะคะ โพแทสเซียมต่ำถึงปานกลางค่ะ หอมใหญ่นะคะ ถั่วพูฝักอ่อนค่ะ บวบเหลี่ยม น้ำเต้า ถั่วลันเตา เห็ดนางฟ้า ถั่วงอก แตงกวา แตงร้าน ฟักเขียว พริกหวาน มะเขือยาว ผักกาดขาว ถั่วฝักยาว กะหล่ำปลี ผักกาดหอม มะละกอดิบ ข้าวโพดอ่อน พริกหยวก พริกหวาน มะระจีน ผักกาดแก้ว ต้นหอม ถั่วแขก ขิง กระเฉด วันนี้ก็จะเห็นมาตอบคำถามนะคะ อีกทีนึงนะคะ หลายท่านแบบโอ้ไม่ไม่มีผักทานได้เลยเหรอ มีผักหลายชนิดท่านสามารถทานได้นะคะ และเวลาเลือกผักค่ะ ท่านก็ดูนะคะ ถ้าเกิดท่านใดค่ะ เป็นไตในระยะต้น หรือว่าโพแทสเซียมของท่านปกติค่อนปกติ อันนี้ทั้งผักที่อยู่ในหมวดโพแทสเซียมต่ำในวันนี้ที่หมอเล่าให้ฟังทานได้หมดเลยนะคะ และท่านยังสามารถเลือกผักที่โพแทสเซียมสูงท่านก็ทานได้นะคะ ทานสลับไปสลับมา แต่ท่านใดที่โพแทสเซียมสูงหรือค่อนสูงค่ะ ผักในวันนี้ที่หมอเล่าทั้งหมดค่ะ ท่านสามารถทานได้นะคะ ท่านสามารถติดตามสาระความรู้เรื่องไตนะคะ ทางช่องนี้ค่ะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลย์ยมลค่ะ ท่านใดต้องการฝากคำถามเพื่อหมอจะตอบในไลฟ์นะคะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ฝากคำถามไว้ที่ใต้ วิดีโอนะคะ ใน ไลน์ Official ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอนี้นะคะ เผื่อว่าท่านใดค่ะ รู้จักผู้ป่วยที่อาจจะมีประโยชน์จากการรับฟังวิดีโอนี้นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งค่ะ เวลามีวิดีโออัปโหลดใหม่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนความรู้ดีๆค่ะ วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ